ยิ้มให้เขาหน่อยโอเคนะครับผมนี่สวัสดีครับยายสวัสดีครับสวัสดีครับโอเค สวยจริงๆเนาะพี่น้องผมขายกำเท่าไหร่ยาย ฮะ สิบเนาะ อืมสิบบาทเพื่อนๆโอ้เยอะเลย สิบบาทสิบบาทคุณนะ แล้วออกจากนี่ไปไปเก็บอีกใช่ไหม อืมไอ้นี่ไอ้นี่มันเป็นยอดใหญ่ใช่ไหม อืม เก็บทั้งวันเลยไหมยาย
ครึ่งวัน
ครึ่งวันนี่ขายเสร็จแล้วก็ไปเก็บอีกโอ้ หลังจากยายที่เอามาขายแล้วก็ กลับไปถึงบ้านยายก็ไปเก็บเพิ่มอีก ได้กี่กรัมทั้งหมด
ห้าสิบครับ
ห้าสิบกรัม ห้าสิบกรัมก็ห้าร้อยสิ
ถ้าขายหมด
เฮ้ยห้าห้ายี่ห้าเฮ้ยสิบ ห้าร้อยห้าสิบกรัมห้าสิบกรัมก็ห้าร้อยบาท ห้าร้อยเนาะ ข้าวเหนียว กินแค่นี้อิ่มเลยใช่ไหม อืม เขาเก็บค่าที่เท่าไหร่ ยี่สิบเออ ยี่สิบ ไม่เป็นไรขอให้เราได้นั่ง แล้วกินกับอะไร โอ้ไก่ไก่ทอดโอ้ฟันหักหมดยัง สุดยอดเลยยาย ยอมรับจริงๆโอ้โหอายุขนาดนี้เก็บผักบุ้งได้เยอะแยะไก่
เลยพี่น้อง แน่นอนมากเลยคุณยาย
ยายแกเก็บเองขายเองนักเลงพอยาย
คุณยายไปเก็บผักบุ้งมานั่งขายเองพี่น้อง
ยอดมาก แกไปหาเก็บเองที่
ดูเอาก็แล้วกัน
เขาบอกว่ามีเป็นไร่ๆอ่ะ
ทุกคนอย่าขี้เกียจเด้อ
แถวสะพานปูนเหรอยาย
หลัง ตลาดใหม่เนี่ย
ฮะ
หลังหลัง หลังตลาดใหม่
อ๋อหลังตลาดใหม่
แฟลต จากแฟลตผ้า
อืม
ข้างหลังมันเป็นไร่
แสดงว่าไม่มีใครรู้มั้งยายรู้คนเดียว
เขาเขาไม่ให้คนเข้าไป
อ๋อเหรอ
จาก
อ๋อแต่
มันเป็นหมู่บ้าน
อ้าวแล้วยายเข้าไปได้ไง
ก็รู้จักกัน
อ๋อรู้จักกับยามยามก็เลยให้ยายเข้าไปเก็บ
ให้ยาย
อืม เขารู้จักยาย ยามเขารู้จักยายหมู่บ้านนั้น เขารู้จักคุณยายก็เลยให้คุณยายไปเก็บ พี่น้องกำละสิบบาท แล้วก็ก็ไปเก็บได้ วันละห้าสิบกรัมพี่น้องเอามาขายห้าสิบกรัมก็เป็นเงินก็ห้าร้อยบาทพี่น้องยอดสวยสวยดูผักบุ้ง สวยมากเลยเพื่อนๆใครสนใจก็ติดต่อมาเดี๋ยวยายก็จะจัด ส่งถ้าแถวนี้นะถ้าไปต่างประเทศแกคงไม่ส่งหรอกไม่มีปัญญาส่งให้หรอก เนาะ เพื่อนๆที่อยู่ต่างประเทศไม่เคยเห็นผักบุ้งสวยๆนี่แหละ อืมน้องเปียน้องอะไรก็แล้วแต่น้องทิพย์น้องเทิบ น้องพี่ดวงอะไรนะอืมพี่ดูผักบุ้งบ้านเราสวยอืมอยู่ที่ดอนเมืองตอนนี้ แกมานั่งขายอยู่ที่ตลาดลาวตลาดดอนเมืองตลาดฝั่งโขงของเรานะครับผม คือว่าแกขายผักบุ้งอย่างเดียวไม่มีอย่างอื่นเลยเนาะ อืมไม่มีอะไรมาปะมาปนเลยแกขายผักบุ้งอย่างเดียวและกับข้าวแกซื้อประมาณยี่สิบบาทแกก็อิ่มแล้วว่างั้น เฮ้ยไก่ยี่สิบข้าวอีกสิบบาทสามสิบบาทไม่หมดด้วยเดี๋ยวไว้กินตอนเที่ยงอีก คุณนะเออ ตอนเที่ยงก็อาจจะไปกินก๋วยตงก๋วยเตี๋ยวเนาะยายเนาะเดี๋ยวก็ไปเก็บผักบุ้งต่อ อืมยายระวังเด้อพวกสัตว์เลื้อยคลานตามป่าผักบุ้งอ่ะ อืม แน่นอนจริงๆยาย แต่ถ้าพรุ่งนี้ได้น้อยก็ไม่มาใช่ไหม เราต้องรอว่าให้มันครบประมาณห้าสิบขึ้นไปเนาะพอจะได้คุ้มค่าน้ำมันยายมารถอะไรอ่ะ
เห็นเดินมา
เข็นเดินมา จาก ตลาดใหม่ คุณอ่ะโอ้โหยายแกเข็นรถเข็นนี่เดินมาจากตลาดใหม่พี่น้องและตอนนี้ยายอายุเท่าไหร่
เจ็ดสิบเจ็ด
เจ็ดสิบเจ็ดคุณนะพี่น้อง ดูอายุเจ็ดสิบเจ็ดสามารถหาเงินเองเก็บเองนะครับผมไม่ธรรมดาเสียแล้ว อืมนะครับผม แน่นอนจริงๆคุณยายเรานะครับผมมานั่งขายอยู่ข้างๆวินตะนงนี่แหละพี่น้องแกนั่งขายอยู่ตรงนี้ เพื่อนๆที่แถวตลาดดอนเมืองฝั่งโขงตรงนี้ก็อยากจะอุดหนุนของคุณยายก็อุดหนุนได้นะครับผม โอ้ยายแกมีความสามารถไปหาเองขายเองนักเลงพอนะครับผมโอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวจะขอรูป สวยๆเนาะ แน่นอนจริงๆคุณยายสุดยอดจริงๆนี่ยาย ติดกับวินมอเตอร์ไซค์ผมเองนะครับผมโอเคครับคุณยายยิ้มให้เขาหน่อยโอเคนะครับผมนี่สวัสดีครับยายสวัสดีครับสวัสดีครับโอเค